รถยนต์บินได้แอร์คาร์พาผู้โดยสารทดสอบบินสำเร็จเป็นครั้งแรก คลายวิชั่น บริษัทผู้พัฒนารถยนต์บินได้แอร์คาร์จากประเทศสโลวาเกีย ประสบความสำเร็จในการทดสอบเที่ยวบินครั้งสำคัญ โดยเป็นการบินพร้อมกับผู้โดยสารเป็นครั้งแรกของโลก เที่ยวบินประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นที่รันเวย์บนสนามบินในเมืองปีเอสตานี ประเทศสโลวาเกีย โดยมีชองมิเชลชา นักดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ชาวฝรั่งเศสชื่อดังเป็นผู้โดยสารคนแรก ซึ่งจากวิดีโอที่ทางบริษัทเผยแพร่ จะเห็นได้ว่ารถยนต์บินได้ที่ดูเผินๆคล้ายกับรถสปอร์ตติดปีกคันนี้ ได้เคลื่อนตัวไปตามรันเวย์ในลักษณะเดียวกันกับรถยนต์ทั่วไป ก่อนที่มันจะค่อยๆเหินฟ้า ทะยานขึ้นสู่ความสูงราว 2,500 ฟุต หรือราว 760 เมตร และทำการบินอยู่กลางอากาศสักระยะ ก่อนที่จะค่อยๆร่อนลงกลับสู่รันเวย์อย่างปลอดภัย สำหรับแอร์คาร์เป็นรถยนต์บินได้ที่โดดเด่นด้วยลักษณะตัวโครงสร้างที่คงความเป็นรถยนต์เอาไว้ โดยสามารถแล่นไปตามถนนแบบรถทั่วไป และเปลี่ยนเป็นโหมดบินกลางอากาศได้ภายในเวลา 2 นาที ส่วนภายในของรถออกแบบให้รองรับได้ 2 ที่นั่งรวมคนขับ โดยตัวรถต้นแบบตอนนี้จะสามารถบินได้ต่อเนื่องที่ประมาณ 35 นาที ที่ความสูงประมาณ 2,500 เมตร และบินด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยถ้าพัฒนาแล้วเสร็จ ตัวรถแอร์คาร์รุ่นที่บริษัทตั้งเป้าหมายไว้ จะสามารถพับและกางปีกข้างรถยนต์ได้ตามการใช้งาน เช่น ถ้าจะใช้โหมดบินกลางอากาศ ตัวรถจะกางปีกเครื่องบินออก และใช้ใบพัดด้านหลังช่วยพยุงตัว เพื่อทำการยกตัวรถที่แล่นไปตามรันเวย์ขึ้นสู่อากาศ และเมื่อจะลงจอดก็จะใช้การลดระดับและค่อยๆ แตะรันเวย์คล้ายกับการลงจอดของเครื่องบิน ก่อนจะทำการพับปีกเครื่องบินเก็บ เพื่อกลับมาเป็นโหมดรถยนต์ตามเดิม อย่างไรก็ตามตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการเปิดเผยวันเปิดตัวหรือข้อมูลการจำหน่ายเชิงพาณิชย์ โดยระบุว่าอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาอีกสักพัก กว่าที่เราจะได้เห็นแอร์คาร์ใช้งานกันอยู่บนท้องฟ้าจริงๆ ค่ะ